เหลือเชื่อเลยดาราสาวคนนี้ตอนเด็กๆอวบๆน่ารักโตมาสวยอย่างกับนางฟ้า ถือเป็นการ comeback วงการบันเทิงอีกครั้งที่สร้างความฮือฮาได้ไม่น้อยเลยทีเดียว สำหรับอดีตนักแสดงเด็ก ซอชินเอเพราะจากเด็กน้อย chubby น่ารักน่าชังน่ากอดในซีรีส์ชื่อดังมากมาย เช่น High Kick Crew The Roof The Queen's Classroom และบทที่สร้างเสียงชื่นชมอย่างบอมเด็กหญิงตัวเล็กๆที่มีไฝที่แก้มและป่วยด้วยโรค HIV ใน Thank You วันนี้ที่เธอโตเป็นสาวเต็มตัว กลายเป็นสาวสวยหวานพิมพ์นิยมของแฟนๆเกาหลีจนชาวเน็ตชมว่าโตมาแล้วสวยอย่างกับนางฟ้า ซอชินเอปรากฏตัวที่เทศกาลภาพยนตร์ปูซานด้วยมาดของนักแสดงผู้ใหญ่เต็มตัวในชุดสวยที่เปิดเผยรูปร่างงามๆของเธอ รูปลักษณ์ของซอชินเอดูสดใสขึ้น และดูผอมเพรียวลงจากภาพชินตาของเธออย่างมาก ซอชินเอโพสต์แสดงสถานะล่าสุดของเธอหลังจากลดน้ำหนักลงหลายกิโล โดยกล่าวว่าวันเกิดของฉันผ่านไปแล้ว แต่ฉันมีความสุขทุกวันเหมือนเป็นวันเกิดของฉัน ด้านแฟนๆยังตั้งตารอกิจกรรมบันเทิงต่อไปของเธอ